วันนี้เอาขนมมาแจกเด็กๆครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเดชอุดม อ่า ได้ขนมมาอย่างเยอะเลยครับอ่าไปแล้ว เอาขนมมาแจกเด็กๆครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เดชอุดม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาประชุมคราวที่แล้วก็อยากไปเขาถามเขาว่าเขาประชุมเรื่องอะไร ไม่รู้
มัมมัมมัม
อืม ครับครับครับ อืมคนไทยหน้าเกิด อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางวัดเมืองเดชวัดดูทิศเหนือ เขาซอกตรงกลางโอเค อ๋อ เรื่องกลาง ครับดี อืมบ่เคยสังเกตพอพอประชุมจบมาแล้วเขาก็เมื่อ ตื่นมื้อเช้ามาเขาก็มาเฮ็ดบุญ ซุ่มอบต เมืองเดชนี่ล่ะเขามาเฮ็ด